ชูชโก ปิจุตาปเส นะกติตมะเค นะยาวจตุรัตถโปโคลนีตีลังปัตตวายกินเต สิ อัจฉานติกสายันเห อิธานิมัตสีอารัญญโต อาคมิสติมาตุคา โมหินามะ ทานัสสะอันตรายกโล โห ติสเว ตัสสะอารัญญคตกาเล อัสมปะทังคันตวาย เวสันตรังอุปสังกมิตวายทาลังเก ยายจิตวาย ตายะอนาคตายะเอวันเต ขเหตวา ปากมิตสามี ติ อัสโมอันว่า พระอาสมบรมนิเวนวงกต เป็นที่ เจริญปลดพรหมวิหารแสนสนุกรมณียโห ทานที่ภาวา ดดังชะลอบันดุกรรมพลศิลาลาดมาลอย ลง สีกษัตริย์เสด็จดำลงสำรวมกิจ เอาเพศผนวดบวชเป็นนักศิษย์สืบโบ ราณ โดยอุปนิสัยสมภารนอพุทธางกูล ท้าวเธอสัวเสียสละละซึ่งมาให้ สูญสวรรค์ยาง ออกมาก่อสร้างซึ่งพระสมาดึงสบารมี นามพระไทยเท้าเธอโปร่งเปรมปรีปราโม ทช่วยแช่งโก ปี แม่อันว่าเท่าหรือโหดเนชาทาสเมทุน คันตวาแต่แกก็มุมุนมุงขเมนทอกายเก้นแต่เกียกเดิน โดยพนัสเท้าเทินทางเฉพาะตามคำพระจุติเจ้าเจาะแจ้งคดี พอลวงวิธี ทางและยโยชน์สโลดโบกกรณีแนวพนัสเนนนา ปาละหง พอพระสุริยงเคยเยืองรถบทให้จรเย็นยอแสงสั่งเขาวีบ พุงพี่ชายก่อนก็ลอนรีบเข้าลังเลียง ได้ยินแต่เสียงพี่ป่าปองโป้งโป้งกวนกองกระหึ่ม พี่ผิวพึมฟัง คนพอง เสียงชะนี นี่ก็มาร้องโอยโอยโอยวิเวกว่าอวามนา อก พรามก็หยุดยืนตื่นตกตะลึงนึกวันนี้กูมาถึงไหนแน่ เขาแล้วสิวาย แต่แกก็เลี้ยวซ้ายแลขวาเห็นช่อไฟ อยู่เลิบ ลิบ สองตาแต่แกก็ไม่กระพริบเพ่งจ้องเล็งแล ก็หมายแน่ว่านนแล้วสิโน พระอาสม แท้ที่ก็มีมโนตระพิลมลำพึงการว่าเวลาปานชนีนาทีจะมีลุดังจุใจกูเจจง ด้วยสมเด็จอนงนางนาฏมาสี เธอคงจรลีกลับจากแสวงหาพระลาภลเสด็จรีบล้นเข้ามายังพระอา สมบรมสถาน อันหนึ่งก็เป็นคำโบราณท่านยอมว่า เวชายชายจะได้พลา สองเล่มงาม ด่วนใดสามพรามมาพลิกแพลงมาตุคามโอย ธรรมดาว่าสตรีนี้เป็นเกาะแก่งกีดกันกระแสกุศล มีมัจฉริยะมืดมนคือตัวมาร ยามเมื่อสามีจะทำทานมักทำลายด้วยแยบคายเข้าคอนติง เขาทักท้วงให้ทอดทิ้งเสียศรัทธาผล มาดแม้นว่าอาตมาจะลุกล้นโลมเข้าไปขอ ซึ่งพระปิยบุตรน้อยน้อยผู้แนมอก ที่ไหนเลยพระนางจะยอมยกซึ่งพระปิยปุตตทานบารมี นาทีจะเสียทีทั้งสองทาง ฝ่ายพระองค์ผู้ทรงสร้างก็จะเสียศรัทธาผล ทั้งตัวกลัวผู้แสนจนก็จะปราศจากลาภความน้ำเลวอยู่ลังเลสเว ต่อวันลุงพรุ่งนี้เธอสินะ คอยให้พระนางเธออีกละพระเจ้า ลูกทั้งคู่เข้าสู่ดง ยังแต่องค์สมเด็จพระชินวงศ์วรราชอุปสังกมิตวา เราจึงจะลีลาดหลอดเลาะเข้าไปสู่เฉพาะพระเพ็ญ พัก จะทูลขอ พระปิโย รส ได้แล้วก็จะบทให้จรมุ่งไปหาเมีย เห็นจะไม่เสียที่ที่ทอลางมาหอบลวน คิดแล้วเท่าก็หันหวนหาที่นอนพอจะปลิ้นปลองสองสอนให้พ้นสัจตุบาท เท่าก็ปีนทะลุทลาดขึ้นสู่ช้างอ่อนเขา พลามนางก็นั่งศพเศร้าคำหนึ่ง นึก เสียงแสกุลอรองก็ องกึกให้วันวาด พลายพายชายพัด บุพชาติหอมละลวยมา เท่าก็เวียงยามละวาลงต่างมอนนอนไขว่ห่างพลางสายทยายมน แต่แกก็กรนอยู่คลื่นขอกบนต้องพาน พลายพายชายพัด ไม้หวนชิวเชย พลามก็นอนหลับเลื่อยบัดเดียวใจ เหนือสิ่งคนละเนินสลาย นาน ตังปนลติง ในเมื่อราตรีเทพีนอนเหนือสิ่งคนขอบเขตพระอาวาส ส่วนสมเด็จพระนางนาฏมัตสี เสด็จบรรทมในห้องพระอาสมบันศาลา ยังมีทันนิเวจนิทา ลังพอหลับเนตร เกิดอาเพศเป็นลางลากยามเมื่อจะจำจากพระลูกหลักทั้งสองปี พระอินทรี เธอสันและรู้ ลิกจะดู พระ เสวยพระสุบินิมิตผิดประหลาดลามกธรรม ว่าเอโกปุริโสยัง ยังมีบุรุษผู้หนึ่งนั้นเติบโตดำลำตันเห็นผีลึกผิวกายดำเป็นหมอกหมึกมืดดังมหา เมฆ ดูนี่โกแก่แก่งชะกาดปริทหิตวาย นุ่งผ้ายอมฟาดขาดกายสาสักกระสันพันเป็นเกลียวเหนียวในปลัง ขาดพุงจังมังธรรมธรรมแมงปิลันทิตวาย ทัดดอกไม้แดงทั้งสองหูดูสง่า อาวุธหัตโถ มีหัดเบื้องขวานั่นคือดาบผมเขี้ยวปลาเป็นมันและเหลื่อมแสง แกว่งกวัดชวชเวียนวิ่งวูจูเข้ามาตึงถีบทวารตึงทลายลู ตัดเห็นโต กระทืบเท้าตะขอกคู่คำรามตำลากช่วยชดานางแพร่ชาขุดให้หลุดพลัด ลัวพระกลกวัดทั้งซ้ายขวา ให้พระนางเธออุตตานภาพ ฟาดลงด้วยดาบเวียงลงตรงพระพา ทั้งสองซ้ายขวาขาดเป็นติ้นพระกรเธอกระเด็นดินอยู่แดดาน แล้วมีน้ำซ้ำแควควานควักพระนายเนตรทั้งสองปลิ้นให้วินวะอุลังพินทิตวา เอาดาบแช่เชือดพระสวงลวงชำแหละแหวะหา พระฤทัยนางนั้น ตัสสะ วิลวันติยา
ส่วนสมเด็จพระมัทรีรับสุนทรสารใส่เก สาง ถวายบังคมลา มายังพระอา วาส พอ อรุณโอภาสรุ่งเรืองจำรัดฟ้า ฝูงสกุณาออกหากินบินเกริ่นร้องอยู่แจ้วแจ้ว พระนางก็ ประโลมปลุก พระลูกแก้ว ทั้งสอง ลางเยาวเรศ ว่าเจ้าดวงในเนตรทั้งคู่ของแม่นินาง ลุก ขึ้นเถิดอย่านอนสายพระพักตราจะมองสิ่งเธอจึงอุ้มแก้วกันหาชาลีขึ้นใส่ตัก วักเอาวารีมาโสดทรง สำอางองค์เอี่ยม ละออง ทรงฉลมขมิ้นทองประเทืองผิวให้ผ่องผัด มูลพระเกศจุไรรัตรอยสุมาลี มาสอดแซมพระเกสีตามประสา ยาก น้ำพระชลในเธอไหลลงพรากพรากแล้วก็พรำเล่า ว่าโอ ว่าโอ พระทูลเกล้า ของแม่ เอ๋ย เมื่อคืนนี้ แม่ฝันร้ายผิด ประหลาด ไปทูลถามพระปิตุราชท้าวเธอก็ตรัสว่านี่เป็นไร แม่ นี่ยังไม่ไว้ใจเลยนะ พ่อชาลี เจ้าอยู่ หลังระวังน้องให้จงดี ผิดชอบยันดาตี ฟังแม่ว่า กันหา เอ่ย อย่าลงละเลิงเลยไปนัก นะแม่ แม่จงสังเงียมอย่า เลยไปนัก นะแม่ แม่จงสังเงียมอย่าตะลีตะเลียมชลาไป ไกลพี่ พอชาลีลาวอย่าเลินเลอ ละพระน้องให้แล่นเล่นแต่ลำพัง จงฟังคำแม่พร่ำสอนพร่ำสั่ง ทุกสิ่งอัน เธอก็รับมิ่งควานพระลูกรักทั้งสองร่าง ว่ามาเถิด สินะ พ พ่อมาแม่มา มา แม่ จำพา เจ้าไปเฝ้าฝาก เสียงแล้ว ตรัสพลางนางก็อุ้มแก้วกันหานพระหัตถ์ เบื้องขวาจูงพ่อชาลี มาสู่สำนัก พระราชสามี แล้วก็ทูลฝาก พระ เจ้าลูกผู้เพื่อนยากทั้งสอง ราง ว่า พระพุทธ เจ้าข้า ได้โปรด กระหม่อมฉันด้วยช่วยเพื่อแผ่ พระบารมีปกเกตลูก เอา พระทัยผูกตรัส ประพาสเรียกทาง ให้เล่นแต่ไกลไกล พระบาททั้งพี่น้องเจ้า สิสามขนองปองแต่ที่จะเล่นเล่น ลีลาด เหมือนปูดก มารึกขมาดอันอ่อนแอ ครานพลัดแม่อยู่แต่ลำพังแล้วก็ จะพาง กันผาดโพนโจรเล่นตามประสาสัตว์ ไม่รู้ ว่าภัยพานพิบัติ จะมาเบียดเบียนเมื่อปางใด กระกระหม่อมฉันมีไว้ใจเหมือนทุกคราวครั้ง พระคุณ เอ่ ย ได้โปรด ด้วยช่วยระวังในครั้งนี้ เมื่อหนึ่ง เห็นแก่ข้าพระบาทมัดสีเถิดนะ ว่าเป็นเพื่อนยาก พระนางทูลฝากพระลูกแก้วแล้วถวายบังคมลา มาจัดหาคอเสียมกระชาวสาร สาแรกคานขึ้นใส่ พระอังสาเสด็จจร น้ำพระทัยเธอคอนคอน คิด มิได้ขาดเสด็จนิวัตลีลาดคืนหลัง กลับ มาส่งกันแสงสั่งสอนบังอ่อน อีกเล่า ว่าทูลกล่าวของแม่เอ๋ย ถ้าอก แม่ นี้และได้ออก เป็นภาค พอที่จะแบ่งแม่ ก็จะจัดแจงและออกไว้ ภาคหนึ่ง ถึงจะไป ภาคหนึ่งจะอยู่ จะได้ประโลมเลี้ยง พระลูกรักทั้งคู่ มิให้เคือง พระทัย โอ้ ความเข็ญใจ ในครั้งนี้นี่เหลือขนาดเจ้าเกิดมากำพร้าไร พระประยุรวงศา แต่ จะเห็นพระมารดาเล่าก็ไม่เต็มวัน ต่อเพลาสายันระยอยำ แม่ จึงจะได้กลับ มาอุปถัมภ์ถนอมเชยให้ชื่นชวน ครั้นเช้าตรู่แล้วก็พลัดแม่เป็นกำพร้า จะมีใครเลี้ยงรักษาพระลูกเรา เลี้ยงกันเองเถิด นะ แต่พี่กับน้องเห็นหน้ากันแต่สองตามประสาน ยากเพราะมีกรรมแล้วจึงจำจาก ด้วยจำเป็นใจแม่ นี้จะเด็ดกระเด็นออกไป เสียแล้ว นะทูลกระหม่อมแก้ว จงคอยอยู่ โอ้ เจ้าดวงเนตรทั้งคู่ของแม่ เอ๋ย แม่นี้จะขอลา พระนางก็ยาตราตรึกพลางทางเลี้ยวมาแลดู พระลูกทั้งคู่น้อยน้อย ละหอยให้ น้ำพระชนละนายเธอไหลลงหลัง หลังกลับหน้าสั่งกลับหลังสั่งจนลับบาง พระนายเน ยิ่งสงสารพระดรุณยาวาเรศมิลืมเลย